สวัสดีครับ
พูดเหรอ
มื้อน้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมทุ่งไร่ทุ่งนา
หันหน้าไป
มาเบิ่งว่าสิได้หยังแหน่พี่น้อง สิได้บ่ปลามาลงปลา บรรยากาศ นี่ตัวตึงน้องโน่เด้นี่
หันหน้าไปนี่มั้ยเนาะ นักเสือดำ
มันใส่ห่วงยางหรอกัน
เบื่อแล้วน้ำเราเรื่องตื้อดึงใจเฮ้ยบัว
นักเสือดำ คือ ดำเดี๋ยวสิ
บัว
เดี๋ยวสิ ไม่ต้องลงดอก เห็น หน้า เสี้ยนปลากระโดดขึ้น <laughs> ฮะ ขาดอยู่มันเป็นดังเก่าเลย
บรรยากาศ โอ้ นี่ครับ
โอ้ยกดไลค์ย้อนตะวะเอ้ย
เดี๋ยวเลาะเลาะ
ไอ้นี่นะเราเราเห็นยังไงแล้ว
ฮะ
โอ้ตายไปแล้วใช่ไหม
เลาะเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง
ให้ปลาลาบ่กันนะ
เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันครับ โอ้เบิ่งเพิ่นปลูกไว้มีสุดแนวพี่น้อง นี่สุดแนวครับผม มาเบิ่งว่าปลาสิตัวใหญ่คือตัวน้อยพี่น้องโอ้เพิ่น เอาคือหกแต่ปลาผักบุ้ง
ผักบุ้งเลยปลากินน้ำตัวเนาะ มันก็บ่ได้เตรียมหัวอาหาร นี่คือปลาบ่ได้เลี้ยง
น้ำนิ่งๆแบบที่นี่เบิดเท่านั้นเด้พี่น้องเนี่ยมีแต่ตัวซ้ำแข็งพุ่นเด้
ธรรมชาติ
ไปเบิ่งกันเลยครับผม ไม้พยุง อากาศก็ร้อนครับโอ้ย คุณเบิ่งปลา เบิ่งพี่น้องปลามันตัวใหญ่ๆ เบิ่งทางนี้ครับ ดูกันทางนี้ครับผม โกแก่ เอาแล้วครับ ท่านผู้ชม ฮัลโหล โอ้ย ฮัลโหล ว่าจังได
ลงมือเลยเนี่ย
ฮะ
วันนี้ ไปลงปลาเมื่อไหร่
มืออื่น
เพื่อนบอกมึงใครเนี่ย
เบิ่งโลดบรรยากาศอยู่ไสเบิ่งเอาให้ภาพบรรยาย
ผู้ใดมาเนี่ย ลูกเจ้าบ่
ฮะ ตาหำ
ทำไหนทำกล้วยเขาเนี่ย
<laughs> บ่
ทำจุดโป๊ะ
เสียหำ
เอออยู่เบิ่นอยู่หน้าไหนหน้าเราบ่
แม่น
โอ้